ค่ะดิฉันแพทย์แผนไทยประยุกต์ประจำโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง วันนี้จะมาแนะนำวิธีการรักษาโดยการกักน้ำมันนะคะ การกักน้ำมันเป็นการเป็นวิธีการใช้ความร้อนจากโคมอินฟราเรดเพื่อที่จะนำพาตัวยาสมุนไพรของเราอะค่ะ เพื่อให้ซึมซาบเข้าสู่ผิว เพื่อที่จะรักษาอาการปวดและบำรุงกระดูกค่ะ สามารถมาใช้บริการการกักน้ำมันได้ที่คลินิกแพทย์แผนไทยค่ะ ชั้น สอง โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ